สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องกับคนไทยเท่านั้น
อืม
ถ้า หลายๆคนติดตามการเมืองทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วก็สถานการณ์การเมืองปกติมาจะเห็นว่าครั้งนี้ เราถูกจับตาจากคนทั่วโลกนะครับ
อืม
พี่เด้งเชื่อไหมครับว่าเพื่อนผมหลายๆคนที่รู้จักกันเป็นคนต่างประเทศเนี่ยได้คุยกับเขาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาถามผมคือว่าเฮ้ยประเทศอยู่เกิดอะไรขึ้นผมก็ถามเกิดอะไรขึ้นเรื่องการปะทะระหว่างชายแดนก็เป็นเรื่องปกตินะที่เราก็มีตลอดแต่ว่าโอเคเราก็พยายามระมัดระวัง
อืม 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 ค่ะ อืม
เขาบอกไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นกับ
อืม
ผู้บริหารประเทศอยู่ เกิดอะไรขึ้นกับนักการเมืองของประเทศคุณ
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศคุณ
ถึงปล่อยให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาอืม
ถูกต้อง เขาถามบอกว่าสถานการณ์แบบนี้คลิปเสียงที่หลุดออกมานี้มันไม่ได้หลุดไปเฉพาะประเทศไทยครับ
อืม อืมอืม
มันไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่นั่งดูอยู่ที่บ้านแล้วได้ยินคลิปเสียงสนทนาระหว่าง
อืม
ท่านนายก
อืม
แพทองธารกับ
อืม
ฮุนเซน
อืม
มันหลุดออกไปทั่วโลกมันแปลไปทุกภาษา
อืม
มีการนำเสนอออกไป
อืม
ทุกสื่อ
อืม
ต่างประเทศเยอะแยะมาก แล้วก็เปิดเป็นแบบที่เราดูเมืองไทยเลยเปิดคลิปแล้วก็แปลกันว่าเขาพูดว่าอะไรเนื้อหาเป็นยังไง
อืม เออเออ
เขาก็มองกลับมาว่า เกิดอะไรขึ้นแล้วแบบนี้ยังเป็นนายกอยู่
เออ
กระบวนการก็ยังรอการตัดสินอยู่
เออคือเป็นได้ยังไงเป็นต่อได้ยังไง
มันเป็นต่อได้ยังไง
เออ